ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับว่าการเลือกตั้งในคราวนี้ อย่าเลือกคนที่รัก แต่ให้เลือกพรรคที่ใช่ คนที่รักเก็บเอาไว้ในใจก่อนครับท่านผู้ชมครับแต่เลือกพรรคที่ใช่ก่อน คำว่าพรรคที่ใช่คืออะไร พรรคที่ใช่คือพรรคที่ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นหลัก ก็คงไม่จำเป็นต้องอธิบายความให้มากเกินไป การเมืองในบ้านเราตอนนี้มันมีพรรคใหญ่ๆอยู่แค่สองพรรคเท่านั้นเมื่อถึงสัปดาห์นี้แล้วนะครับสองพรรคที่ว่าเนี่ยอยู่กันคนละขั้วเลยท่านผู้ชมที่รัก พรรคหนึ่งคือพรรค ประชาชนกับอีกพรรคหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทย ผมเรียนอย่างนี้นะครับ พรรคประชาชนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาเสียง ด้วยหลากหลายยุทธศาสตร์ของเขาว่ากันไปเถอะ เดี๋ยวค่อยมาว่าในรายละเอียดกัน แต่พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมือง ในอีกซีกหนึ่ง ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับทางกองทัพและไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับพี่น้องประชาชน ในซีกพรรคการเมืองซีกนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่รักครับ ท่านลองตรองดูเถอะครับ ว่ามีพรรคการเมืองไหนบ้างที่มีโอกาสจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ผมพูดแบบนี้ปั๊บเดี๋ยวจะมีท่านผู้ชม บางท่าน ทักท้วงขึ้นมาทันทีว่าแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าคนอื่นเขาจะไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ท่านเอาความจริงมาคุยกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมที่รักครับ เอาคติไม่ใช่อคตินะครับเอาคติส่วนตัวของตัวเองเนี่ยเก็บไว้ก่อน แล้วเรามานั่งโต๊ะกลมกันนั่งพูดคุยกันด้วย เหตุและผลที่มันควรจะเป็น ถ้าถามผมว่าพรรคประชาธิปัตย์ มีโอกาสที่จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไหม คำตอบคืออาจจะได้เสียงในพื้นที่ภาคใต้ครับ อาจจะได้เสียงในพื้นที่ภาคตะวันออกครับ อาจจะได้เสียงในกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมที่รักครับแต่ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของภาคอีสานเลยนะครับทั้งหมดที่รวมกันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ถ้าจะมีโอกาสได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคุณก็ต้องพอที่จะมองเห็นแสงสว่างอยู่ที่อีสานบ้าง หรือไม่อย่างนั้นก็อยู่ที่ภาคเหนือบ้างอยู่ที่ภาคกลางจังหวัดอื่นบ้างที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานคร พอเอาความจริงตัวนี้มานั่งคุยกันปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันแทบจะไม่มีโอกาสเลยท่านผู้ชมสำหรับประชาธิปัตย์ ส่วนภูมิใจไทยซึ่งผมยืนยันณวันนี้เลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ท่านผู้ชมไปดูนะครับมันมีทั้งโพลที่ออกมาอาจจะไม่ตรงกันเป๊ะเพราะบางโพลก็ทำมาน่าเกลียดมาก คือโพลของพรรคเพื่อไทยก็ให้เพื่อไทยได้อันดับหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่นั่ง ให้พรรคประชาชนได้อันดับสอง หนึ่งร้อยสามสิบที่นั่งให้ภูมิใจไทยได้อันดับสาม ร้อยที่นั่งท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับเขาอยากทำอะไรก็ทำไปเรื่องของเขา แต่ที่อยากจะบอกกับท่านผู้ชมเนี่ยคือว่า ในเมื่อวันนี้มันเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่ถึงสองสัปดาห์ เราจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแล้ว ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยถ้าจะแบ่งกันอย่างตรงไปตรงมาวันนี้มีโอกาสได้คุยกับผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทย ผมก็ถามเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า ชาวบ้านหรือว่าพี่น้องประชาชนที่เราไปหาเสียงมาเนี่ยเขาคิดยังไงกับกลยุทธ์ในการเลือกเอาชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เอาไว้ก่อน ผมย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเลือกตั้งคราวนี้ ไม่ได้แปลว่าอยากจะเลือกอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่เรากำลังเลือกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นตัวตั้ง เราเรียกการเลือกตั้งแบบนี้ว่าการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์ ไม่มีหรอกครับภูมิใจไทยไม่ได้เป็นคนกำหนดคำนี้ขึ้นมาหรอกครับว่านี่เป็นการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นต้องเลือกภูมิใจไทยเยอะๆไม่ได้เป็นคนกำหนดคำนี้ขึ้นมาเหมือนกับที่มีพรรคการเมืองบางพรรคพยายามจะกล่าวหาพรรคภูมิใจไทย ไอ้คำว่าการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพท่านผู้ชมที่รักครับ มันเป็นคำที่ประชาชนโดยทั่วไป อย่างผมอย่างท่านผู้ชมที่รักหรือแม้กระทั่งอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาพูดมาตั้งแต่ก่อนจะมีการเลือกตั้งด้วยซ้ำไป ผมคุยกับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาอยู่ทุกวันนั่นแหละครับอาจารย์จะชอบพูดคำนี้ขึ้นมาว่ามันคือการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์จากนี้ไปเราจะพลาดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะคราวที่แล้วเราไปเลือกตั้งกันมาเสียงมันกระจายหมดท่านผู้ชมที่รักครับ พอมันกระจายไปเสร็จปุ๊บทำให้มันไม่มีพรรคการเมืองในซีกที่ไม่ใช่พรรคประชาชนเนี่ยได้สสเข้ามาเลย กลับกลายเป็นว่าพรรคประชาชนเนี่ยได้สสเข้ามาอย่างเป็นกอบเป็นกำ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้ชมที่รักครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยภูมิใจไทยไม่ได้กำหนดหรอกครับแต่พวกเราต่างหากที่กำหนดกันขึ้นมา เราอยากจะเห็นพรรคการเมืองสักพรรคหนึ่งที่ไม่ใช่พรรคประชาชนและไม่ใช่พรรคเพื่อไทย เราอยากจะเห็นพรรคการเมืองพรรคนี้ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าเกิดพรรคการเมืองพรรคนี้จะชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมที่รักครับ ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ผมเชื่อว่าในใจของพี่น้องประชาชนที่เป็นคนไทยทั้งหมดที่มีความรักความศรัทธาในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ท่านจะเบาใจลงทันทีแล้วก็จะรู้สึกโล่งอกที่สถาบันของพวกเราเนี่ยจะไม่ถูกแตะต้องและจะได้รับการพิทักษ์รักษาไว้อย่างมั่นคงตลอดไป นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก่อนที่จะมีการประกาศ ยุบสภาด้วยซ้ำไปท่านผู้ชมครับ ผมเรียนอย่างนี้แหละครับเพื่อให้ท่านเห็นว่าไอ้พรรคการเมืองที่ผมพูดถึงเนี่ย ตอนนั้นที่คิดคือประมาณเดือนพฤศจิกายนผมยังไม่รู้หรอกครับว่าประชาธิปัตย์จะเป็นยังไง ยังไม่รู้หรอกครับว่าภูมิใจไทยจะเป็นยังไง ยังไม่รู้หรอกครับว่าพรรคอีกซีกหนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยพรรคไหนจะมีโอกาสได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เริ่มที่จะมองเห็นเค้าลางขึ้นมาก็ตอนที่มีการยุบสภาเรียบร้อยปั๊บ เริ่มมีการย้ายพรรคเกิดขึ้น คนที่เขาเชียร์พรรคเพื่อไทยเนี่ยท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่าเห็นไหมครับสุดท้ายภูมิใจไทยก็ไม่ต่างจากพรรคเพื่อไทยเพราะมีการย้ายพรรคเกิดขึ้น มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอครับท่านผู้ชมครับในเมื่อเขามองว่าพรรคนี้มีโอกาสที่จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คนที่เป็นนักการเมืองเขาก็อยากเข้าไปทำงานในกระทรวงเข้าไปทำงานในสสและท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าการที่พรรคใหญ่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและตัวเองสังกัดอยู่พรรคนั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเข้าไปทำงานส่วนจะดีหรือเลวยังไงนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมที่รักครับ เพราะถ้าเกิดเรามองในเชิงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ว่าพรรคไหนก็ตามที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ทั้งนั้นยังไม่มีหรอกครับที่พรรคการเมืองขนาดเล็กได้เสียงมาสิบเสียงสิบห้าเสียงยี่สิบห้าเสียงจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลยกเว้นสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเท่านั้นเอง แต่นั่นก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียวเห็นไหมครับรัฐบาลอนุทินนี่ก็เหมือนกันท่านผู้ชมที่รักครับ ตามกำหนดการเนี่ยที่คุยกันเอาไว้ทำ เอ็ม โอ เอ อย่างดี จะให้ยุบสภาเดือนมกราคมก็คือช่วงประมาณนี้ช่วงปลายเดือนอย่างนี้ แต่เอาละในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์การเมืองขึ้นมาแล้วสุดท้ายอนุทินยุบสภาตั้งแต่ปีที่แล้ว มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่นักการเมืองต่างๆซึ่งเขามองกระแสออกว่ามันจะเป็นยังไงเขาถึงพร้อมใจกันแห่มาซบกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติปกติของพรรคการเมืองในบ้านเราผมย้ำนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีพรรคการเมืองขนาดเล็กได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่มีครับและอย่าคิดว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการให้พรรคการเมืองขนาดเล็กขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ยาก บอกได้เลยว่ายากและยากมากและไม่มีทางในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็มานั่งดูว่าพรรคการเมืองในซีกอีกซีกหนึ่งที่ไม่ใช่พรรคประชาชนกับพรรค เพื่อไทยมีพรรคการเมืองอะไรบ้างครับที่พอจะ สมน้ำสมเนื้อหน่อยหรือว่าพอจะดูแล้วเนี่ยมีทิศทาง ว่าน่าจะมีโอกาสได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลบ้าง ท่านผู้ชมลองไล่ดูสิครับแต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ละพรรคเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเป็นคำตอบสำเร็จรูปเลยแม้แต่พรรคการเมืองเดียวท่านผู้ชมครับ รวมไทยสร้างชาติเลย ประชาธิปัตย์เลยครับ กล้าทำใช่ไหมครับ หรือจะเป็นพรรคการเมืองอื่นพรรคคุณหมอวรงค์ไหม หรือแม้แต่พลเอกรังสีพรรคการเมืองที่ผมเอ่ยนามมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีพรรคไหนเลยที่มีโอกาสจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ในใจผมยังคิดเลยนะครับว่าทำไมหมอวรงค์ไม่มารวมกับพรรคภูมิใจไทยซะ ในใจผมยังคิดเลยนะครับว่าทำไมรังสีไม่มารวมกับพรรคภูมิใจไทยซะแต่ไม่เป็นไรเพราะนั่นคือโอกาสทางการเมืองที่นักการเมืองเลือกกันเอาเอง เป็นการเลือกที่จะสร้างพรรคตัวเองขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะเติบโตต่อไปข้างหน้าซึ่งผิดไหมไม่ผิดหรอกครับเป็นเรื่องปกติของนักการเมืองครับท่านผู้ชมที่รักครับ ในเมื่อเลือกที่จะก้าวเดินต่อไปมันก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับกับอุปสรรคและขวากหนามที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไป อุปสรรคและขวากหนามที่ว่าเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวพรรคการเมือง แต่เกิดจากพี่น้องประชาชน เกิดจากการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์ เกิดจากคนไทยทั้งแผ่นดินนี่แหละครับที่มองแล้วว่าเราจะไม่ยอมให้พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยซึ่งดูเหมือนจะมีทิศทางไปในเชิงคิดไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นเป็นรัฐบาลอย่างเด็ดขาด มันก็เหลืออยู่พรรคเดียวเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ ก็คือพรรคภูมิใจไทย และนี่คือเหตุผล ว่าทำไมเราต้องเลือกภูมิใจไทย ผมบอกกับท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าถ้าเกิดเราเลือกภูมิใจไทยแล้วภูมิใจไทยได้ไปแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจริง ประชาชนอย่างน้อยๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแผ่นดินนี้ที่ยังคงยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เนี่ย ท่านจะสบายใจขึ้นมาทันทีเพราะภาพของอนุทินคือสีน้ำเงินสีน้ำเงินคือสีของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ อนุทินพร้อมจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อนุทินพร้อมจะจัดการกับไอ้เหม็นเพราะว่าอนุทินไม่มี uncle ชื่อว่าฮุนเซน ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ยุทธศาสตร์นี่คือยุทธศาสตร์ที่ว่าทำไมจะต้องเลือกภูมิใจไทย ทั้งเขต ทั้งปาร์ตี้ลิสต์เอาให้หมดท่านผู้ชมครับถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบยังไม่ได้เป็นแกนนำก็ต้องเอาหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบยังไม่ได้เป็นแกนนำก็เอาหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบไม่ได้ก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบครับแต่ถ้าเกิดหนึ่งร้อยห้าสิบยังไม่ได้อีกเอามันสองร้อยไปเลยท่านผู้ชมที่รักครับ ถ้าเกิดภูมิใจไทยได้สองร้อยคะแนนได้สองร้อยที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร อำนาจในการต่อรองกับพรรคการเมืองอื่นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทันที ไม่ต้องไปพูดถึงหรอกครับว่าพรรคขนาดกลางเราอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลแต่เราจะเป็นที่หนึ่งในการต่อรองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลไม่ต้องพูดถึงท่านผู้ชมที่รัก ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับมันเริ่มมีการสร้าง สมการการเมืองขึ้นมา พยายามจะหยิบยกให้ตัวเองเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเป็นตัวแปรสำคัญเพื่อที่จะร่วมรัฐบาล แล้วก็เรียกร้องให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยมาเลือกสสของพรรคตัวเองผิดไหมไม่ผิด ผมยืนยันว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ผิดครับและเป็นเรื่องธรรมดาซะด้วยซ้ำไปในการหาเสียงเลือกตั้ง มันก็ต้องมีอย่างนี้แหละครับต้องพยายามหากลเม็ดเด็ดพรายต่างๆนานาเพื่อเรียกร้องให้ผู้คนเนี่ยหันมาเลือกสสของพรรคตัวเอง จะได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละครับแต่ขอให้เป็นอันดับหนึ่งในการต่อรองเพื่อร่วมรัฐบาลก็แล้วกัน ผมเรียนด้วยความเคารพท่านผู้ชมครับประเทศชาติบ้านเมืองเราจะเอาไปเสี่ยง กับการเลือกสสไม่ได้ เพราะท่านเพราะผมไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันจะออกมาเท่าไหร่ภูมิใจไทยจะได้เท่าไหร่ประชาธิปัตย์จะได้เท่าไหร่กล้าทำจะได้เท่าไหร่ประชาชนจะได้เท่าไหร่เพื่อไทยจะได้เท่าไหร่ไม่มีใครรู้หรอกครับณวันนี้หมอดูก็ทำนายไม่ได้ครับท่านผู้ชมที่รักครับ ในเมื่อทำนายไม่ได้เรายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเห็นต่อไปนี้คือมันต้องรอให้ตัวเลขมันนิ่งซะก่อน พอนิ่งเสร็จปุ๊บเราจะรู้ว่าใครที่มีอำนาจในการต่อรอง หรืออาจจะไม่มีอำนาจในการต่อรองเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับตัวเลขของคนที่ไปเลือกพรรคภูมิใจไทยท่านผู้ชมที่รัก ถ้าเกิดตัวเลขถึงสองร้อยห้าสิบจบข่าวครับ จบข่าวตั้งแต่เย็นวันที่แปดกุมภาพันธ์เลย แต่ถ้าเกิดไม่ถึงลดหลั่นลงมาเรื่อยๆอยู่สองร้อยยังพอต้องลุ้นกันต่อในวันที่เก้าหรือวันที่สิบ แต่ถ้าเกิดไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหรืออาจจะมีอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบแต่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ต้องรอลุ้นกันถึงวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไล่ไปเรื่อยๆ เพราะปัจจัยมาเยอะอำนาจในการต่อรองมันมีอยู่ เรายังไม่เห็นหรอกครับจนกว่าเราจะได้รู้ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วว่าตัวเลขเป็นยังไง